ชยาสนากตาโพธาเชตวามารงสวหานาจตุสัจสัพพังรัสังเยปิเวงสุนาราสภาตานหังกราทยโยโพธาหัตเวสตินายกาสะเพปเตติตามไมหังมานทะแกเต

เเนกอนทานยอเป็นเิพาขาดสเมิงบกคานลานดจะวางมฆทาเทเนสวันเนไมหางอาสงอานานทรารโรร สัพพะจะมหานามโอภาสวงวามโสตะเกเกสารเตเทนเทพาคาสังเมงสุริโยวัปปังคารนิเสนโนสิริสามปานโนโสพิโตมุนิปองขะวะกุมารกาสัพะเทรวาเมเฮเสเจเต

shaft ສ w a n เสติมหาเทราชิตวันตอยชิโนรสาชาลันตาเสลเตเจนะอังขมังเกสุสันติตารตนางปุระตุลาสิทาคิเนเมตัสุนตะกังทัชังคางปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธง ang paretan caatanati ya soakan maka se catatanang aspakasan Ti C nana warang yutapakkara lang kata wat tapitan dian cataanggiraca tepat

มานตโสโคโตโสราขอเชนานุภาเวนะเจโตปาทวธรรมานุภาเวนะเจตาริสังโคสังฆานุภาเวนะเจตันตรายโยสัทธามานุภาวะปาลิโตจาราเมชนาปัญชเรเต